ในยุควิกฤตแบบนี้นะครับคนที่มีงานทำคือคนที่โชคดีใช่ไหมครับเปล่าเลยครับคนที่ไม่มีงานทำก็ยังโชคดีอยู่ครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องหาโอกาสจากตอนที่คุณไม่มีงานทำนี่แหละครับหลายครั้งเนี่ยเราเนี่ยไม่กล้าลาออกจากงานแต่สุดท้ายบริษัทอาจจะเชิญออกหรืออาจจะบีบให้เราออกถูกไหมครับแต่ไม่ได้หมายความว่าการออกจากงานเป็นเรื่องดีหรอกนะครับแต่มันคือจุดเปลี่ยนในชีวิตหนึ่งโอป้าอยากให้คุณคิดแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณยึดติดกับงานประจำคุณจะทำได้อีกกี่ปีกันครับและแน่นอนวิกฤตแบบนี้เราไม่สามารถจะไปบังคับบริษัทให้จ้างคนทุกคนได้รวมแม้แต่คุณนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในงานประจำแล้วในตอนนี้เพราะฉะนั้นจงใช้วิกฤตเป็นโอกาสในตอนนี้ที่จะเอาตัวเองมาพังงาดในโลกออนไลน์ครับเพราะตอนนี้นะธุรกิจนะครับในเรื่องของการให้ความรู้หรือธุรกิจในเรื่องของการแบ่งปันหรือการเข้ามาในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีคนเข้ามาเยอะมากๆเพราะอะไรครับตอนนี้คนตกงานเยอะตอนนี้คนมีวิกฤตเยอะคุณจะเป็นคนที่รอให้เกิดวิกฤตแล้วค่อยเข้ามาสู่โลกออนไลน์หรือคุณจะรอให้มันแบบแดงเดือดสุดๆก่อนอะคือไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอะไม่มีอารมณ์จะทำแล้วอะแล้วค่อยเข้ามาหรือคุณจะเข้ามาในตอนที่คุณยังพร้อมอยู่ในตอนนี้สภาวะจิตใจยังโอเคยังพอรับได้ยังพร้อมสู้ต่ออันเนี้ยอยากให้คุณคิดแบบนี้มากกว่านะครับและอีกช่องทางหนึ่งครับที่สามารถสร้างอาชีพให้คุณได้แม้คุณอาจจะยังตกงานอยู่ไม่เป็นไรครับแต่นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถที่รวยได้เร็วกว่างานประจำครับก็คือเป็น youtuber ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยอยากจะเป็น youtuber แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงคุณไม่ต้องใช้กล้องใหญ่ก็ได้ครับคุณไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์แพงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยช่องโตก็ค่อยไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมอันนั้นได้เลยครับและคุณไม่จำเป็นจะต้องไปหาของหรูของแพงครับวันนี้มี youtuber หลายคนนะเป็นเด็กบ้างอ่ะเป็นผู้ใหญ่บ้างอ่ะที่เขาไม่ได้ใช้ของแพงเลยเขาก็ใช้ของที่เขามีอยู่ในรอบตัวนี่แหละครับเพียงแค่คุณนะอัดคลิปและมีวินัยกับตัวเองและมีกลยุทธ์ในการนำคอนเทนต์ก็สามารถทำให้ช่องคุณเติบโตคุณก็สามารถได้เงินจากคลิปวิดีโอเห็นไหมครับบางทีเนี่ยเราทำงานประจำยังหนักกว่าอีกครับ8 โมงเช้าใช่ไหมมันโอป้าเข้า8 โมงครึ่ง เลิกงานในเขาบอกเลิก5 โมงไหมจริงๆเลิก2 ทุ่มตลอดเลยนะครับก็ไม่เคยเลิกตรงเวลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละครับถึงบอกว่าทำไมคุณถึงต้องทำ YouTube เพราะว่ามันทำให้คุณอยู่บ้านได้ด้วยข้อ 1 ข้อ 2 นะคุณได้มีเวลา take time กับครอบครัวเยอะขึ้นคุณได้ทำกิจกรรมเช่นชวนลูกๆคุณทำคลิปชวนสามีภรรยาทำคลิปชวนคุณพ่อคุณแม่ทำคลิปและคุณสามารถที่จะขายชีวิตคุณแล้วทำเงินได้จะมีอีกกี่แพลตฟอร์มกันครับที่คุณสามารถขายชีวิตแล้วเอาเนี่ยตัวเองเนี่ยมาทำเงินได้ด้วยอ่ะคือแบบเราใช้ชีวิตปกติแล้วเราอัดแล้วเราก็ทำเงินได้ด้วยดีจะตายนะครับและแน่นอนครับ YouTube มันผ่านตาคุณมาเกิน10 ปีแล้วครับแต่คุณไม่ทำอะไรกับมันแต่วันนี้มันเกิดวิกฤตแล้วครับถ้าคุณไม่ทำก็มีคนอื่นทำครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำวันนี้อีก1 ปีคุณจะทำอะไรต่อครับอาจจะโดนบริษัทบีบหรืออย่างไรหรือจะต้องไปต้องนั่งเศร้าว่าเอ้ยมันสถานการณ์แบบนี้มันจะมีการจ้างงานเกิดขึ้นไหมไม่ครับวันนี้คุณจะต้องเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสให้ได้และสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใน YouTube นะครับแม้จะทำให้เป็นเลยเรามีสอนครับในคอร์สสอนทำ YouTube สำหรับมือใหม่นะครับซึ่งจะสอน 25 กรกฎาคมนี้แล้วแบบเร็วทันใจนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้และไปไวๆโอป้าเองนะครับเปิดสร้างรายได้ YouTube ภายใน 1 เดือนครับและอยากจะส่งต่อสิ่งนี้ให้กับคุณครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวนี้เรามีในเรื่องของคอนเทนต์การทำให้ช่องของคุณติด SEO และยังมีโบนัสนะครับในการสอนตัดต่อรูปและวิดีโอหน้าปกคลิปติด end screen นะครับและอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้ช่องคุณโตแบบเร็วๆรวมถึงเทคนิคการทำคอนเทนต์ครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อการหาตัวตนของคุณนะครับที่จะมาทำในช่องนั้นเทคนิคการถ่ายคลิปแบบต่างๆรวมถึงมีอีบุ๊กนะครับ ให้กับคนที่สมัครใน 30 คนแรกด้วย เป็นอีบุ๊กนะครับ คู่มือในการทำ YouTube แบบเบื้องต้น แล้วก็เป็น 30 คอนเทนต์ในการทำ YouTube และถ้าคุณสนใจนะครับ รีบทักเลย 30 คนแรกครับ จากราคา 3990 เหลือเพียง 1,590 บาทเท่านั้น สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ อย่ายืนดูเขานานๆ อย่ารอให้วิกฤตมันแดงเดือด แล้วคุณค่อยเปลี่ยนชีวิตนะครับ รับรองครับคุณไม่มีอารมณ์ทำแน่ๆนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเจอกันที่คอร์ส YouTube นะครับ สวัสดีครับ